วันนี้นะครับคุณจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับผู้พิการและผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือมีสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักหลักสุดท้ายนะครับเลขที่ศูนย์นะเลขที่ศูนย์นะครับจะได้รับวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เก้านาฬิกาจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับกันทุกคนนะตามเงื่อนไขนะครับ ตามเงื่อนไขนะโดยเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองห้าหกเจ็ด นะครับผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับซึ่งจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทผ่านนะครับช่องทาง บัญชีธนาคารนะครับโดย สำหรับผู้พิการนะครับจะมีการผูกบัญชีเอาไว้อยู่แล้วสำหรับนะครับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือมีสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหลักสุดท้ายนะเลขศูนย์เนี่ย จะได้รับผ่านพร้อมเพย์ถ้าคุณผูกพร้อมเพย์นะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเอาไว้แล้วนะครับวันนี้ก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทแล้วไปใช้ได้เลยนะโอนปุ๊บใช้ได้เลยในวันนั้นจะใช้หมดเลยหรือแบ่งใช้แล้วแต่คุณนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะยี่สิบหกกันยายนเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลขหนึ่ง นะครับหนึ่ง สอง สามนะจะได้วันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเลขสี่ ห้า หกเอ่อเลขสี่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับจะได้รับนะวันพรุ่งนี้ เอ่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนสามสิบกันยายนนะซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเลขแปดเก้านะครับก็จะได้รับในกรณีโอนไม่สำเร็จนะครับรัฐจะโอนซ้ำนะสำหรับผู้มีบัตรประจำผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะโอนซ้ำนะครั้งที่หนึ่งภายในยี่สิบสองตุลาคมหกเจ็ดครั้งที่สอง ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเจ็ดครั้งที่สามนะครับภายในยี่สิบสองธันวาคมหกเจ็ด แล้วถ้าเป็นกรณีนะครับ ผู้ พิการนะครับผู้พิการซึ่ง ซึ่งไม่ได้ลงทะเบียนนะครับหรือลืมลงทะเบียนนะครับเราก็มีรายละเอียดมาให้นะครับ ก็คือในกรณีกลุ่มที่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการไม่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้เลยนะครับต้องไปทำการลงทะเบียนหรือไปทำการทำบัตรประจำตัวประชาชนบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ภายในสามธันวาคมหกเจ็ดเพราะสามธันวาคมจะมีการโอนให้กับผู้ที่ตกหล่นในกลุ่มผู้พิการนะครับ นะเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าใครพลาดวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะต้องรอนะใช้ระยะเวลารอยาวนานนิดหนึ่งนะครับแต่แน่นอนอ่ะถ้าคุณทำตามเงื่อนไขได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครได้แล้วบ้างนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะเดี๋ยวผมจะเปิดคอมเมนต์ให้ทุกท่านนะครับได้คอมเมนต์มาคอมเมนต์หน่อยว่าคุณได้รับแล้วหรือยังเก้าโมงนะเก้าโมงนะไม่ใช่ไม่ใช่หกโมงนะครับไม่ใช่หกโมงแปดโมงเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับอาจจะ delay หน่อยนะครับเพราะว่าระบบมันต้องใช้เวลาในการโอนนะแต่ได้แน่นอนอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าโมงถึงสิบโมงน่าจะจบแล้วล่ะนะครับลองดู ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสองให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่งการสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาดสองโฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสามบอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งสองหนึ่งสามได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคน ดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA REVIEW นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ